สวัสดีครับแม่ค้า นี่คือตลาดแสงสังข์ทองนะครับ อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้องจะกินเห็ดฤดูนี้นะครับ ไปเก็บมาสดๆ ได้ไปยามมื้อเช้ามาขายตอนบ่าย อันนี้คือเห็ดก่อเนาะครับเนาะ เห็ดก่อแดง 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 แล้วก็เห็ดไค นี่ครับ เป็นเห็ดไค เห็ดไคเข้า เห็ดไคเข้า เห็ดไคเข้าหรือเห็ดไคนะครับ เห็ดภาษาไทยคือเห็ดไครวะ ภาษาลาวเห็ดผู้ใด <laughs> เห็ดไคร เห็ดผู้ใดล่ะครับ มาเอาเด้อ เด้อ กองละ 50 บาท เก็บมาสดๆ แถมผักพร้อมเนาะ แถมผักพร้อมเด้อ ผักอีหยังก็เพิ่นเอิ้น
ออบแอบ
โอ้ ส้มออบแอบ ผักส้มออบแอบเนาะ โอ้ งามๆ เลยเด้อครับ นี่เห็ดนะครับ เห็ดก่อ เห็ดไครเด้อ เอาพี่น้องมาเอาเด้อ มาหาแม่ค้าตลาดแสงสังข์ทองนะครับ ช่วงนี้สิมีซุมื้อนะครับเด้อ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเห็ดออกนะครับ เอาพี่น้องจะกินมาเลยเด้อ เห็ดกำลังออกครับ นี่นะครับ เอามาหาแม่ค้าได้เลย ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่ค้าเด้อ